วันนี้เราก็จะมารีวิวเครื่องตัดหญ้าไร้สายนะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ 40 โวลต์นะครับกับ 20 โวลต์นะครับ เราจะมาอธิบายความแตกต่างให้จบภายในคลิปเดียวเลยนะครับ ว่าแตกต่างกันแบบไหนครับผมก็จะมาดูราคานะครับ เจ้าตัวแรกนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวเล็กของเราก็อยู่ที่ 1,750 บาทนะครับผมส่วนตัว 40 โวลต์ตัวนี้นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 5,250 บาท เป็นราคาตัวเปล่าทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ ตัวนี้ครับเราก็จะมาดูฟังก์ชันนะครับว่าตัวไหนระบบเป็นยังไง ก็มาดูที่หัวกันก่อนเลยครับ ตัวนี้ก็จะสามารถปรับองศาได้ถึง 60 องศานะครับ ตัวนี้ตัดขอบสนามขอบทางเดินอย่างเงี้ยของเราก็ปรับได้ถึง 90 องศานะครับ ตัวนี้ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ ตัว 40 โวลต์ ตัวนี้ก็หัวปรับอะไรไม่ได้ครับ ตัวนี้ก็เป็นเหมือนรุ่นทั่วไป อุปกรณ์เสริมตัวนี้ก็จะมีกระปุกสายเอ็น ตัวนี้ก็เป็นกระปุกสายเอ็นเหมือนกัน แต่ตัวนี้ก็จะมีชุดใบตัดเพิ่มมาเป็นอุปกรณ์เสริมอีกชิ้นนะครับ ตัว 40 โวลต์นะครับ แล้วก็บางใบครับผม ตัวนี้ก็จะสามารถสับเปลี่ยนกันได้ ตัดงานหนักงานเบานะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็เป็นงาน DIY งานบ้านใช้ภายในครัวเรือนนะครับ ตัวนี้อีกจุดนะครับของเจ้าตัวนี้สามารถนะครับ ตัวนี้การตัด ยืดได้หดได้นะครับ ของเราตัวนี้นะครับ สามารถยืดได้หดได้ ส่วนตัวนี้ก็เป็นก้านยาว ตัวนี้ปรับไม่ได้นะครับ แล้วก็มาดูมือจับกันนะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นมือจับปรับได้ 180 องศานะครับ ตัวนี้ครับผมของเรา ปรับได้ ส่วนเจ้าตัวนี้ 40 โวลต์ตัวนี้ก็จะเป็นมือจับแบบตรงๆเลยปรับไม่ได้ แต่ยืดหน้าเอ็นหลังสามารถเราปรับตัวนี้ได้ แล้วก็มาดูสวิตช์เปิดปิดหรือว่ากดติดเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับ ปุ่มของเราก็จะเป็นปุ่ม safety เราต้องกดพร้อมกัน 2 ปุ่ม กดบนก่อนแล้วกดล่างนะครับ เหมือนกันนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็เหมือนกัน safety เหมือนกัน กดอย่างนี้ไม่ได้เลยเราต้องกดแบบนี้กำ แบบนี้ก็เป็น safety ทั้ง 2 รุ่น ส่วนแบตเตอรี่ก็จะเป็นใช้คู่กับ 2 แอมป์ขึ้นไป 2 แอมป์ 4 แอมป์มีขายแยกนะครับ ตัวนี้ซื้อแยกต่างหากได้ เรามาดูตัวใหญ่กันครับ ตัว 40 โวลต์กันนะครับ แนะนำให้ใช้ 4 แอมป์ขึ้นไปนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นงานหนัก เพราะว่าเป็น 20 โวลต์ 4 แอมป์ 2 ก้อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็มีขายแยกต่างหากเหมือนกัน เพราะว่าเรามาตัวนี้ราคาตัวเปล่า นี้แบตก็ซื้อแยกได้ ส่วนความแรงนะครับ ตัวนี้ปรับไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรอบเดียว มอเตอร์รอบเดียวเลย กดก็คือตัดปื๊ดไปรอบเดียวเลย ส่วนตัวใหญ่ 40 โวลต์ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือจะมี 2 ระบบนะครับ คือ slow กับ fast นะครับ ช้ากับเร็วนั่นเองครับ ตัวนี้สามารถเลือกใช้งานได้ครับผม แล้วเราจะไปดูการทำงานกันนะครับว่า 2 รุ่นแตกต่างกันยังไงระหว่างงานหนักงานเบา ครับผมเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับ ระหว่างเครื่องตัดหญ้าไร้สาย 40 โวลต์ตัวนี้กับ 20 โวลต์ตัวเล็ก เรามาดูกันนะครับว่าความเร็วระหว่างในการตัดจะเท่ากันหรือไม่หรือว่าจะแตกต่างกันมากแค่ไหน ครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ มันจะมี 2 ระบบนะครับ เมื่อกี้ผมใช้ fast ไป ก็ทำเวลาไปที่ 33 วิสำหรับเจ้าตัวเล็กก็ปรับรอบไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าจะทำเวลาได้เท่าไหร่ สำหรับเจ้าตัวเล็กของเรานะครับตัวนี้ 20 โวลต์นะครับก็ทำเวลาไป 50 วินะครับจะช้ากว่าแต่การตัดก็คือที่เห็นไหมครับมันจะเตียนกว่ามันจะละเอียดกว่าตัวใหญ่ก็คือจะลึกกว่ากินได้ลึกกว่านะครับเพราะว่าหน้าตัวนี้เอ็นตัวนี้มันสัมผัสได้ใกล้กว่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทดสอบใบตัดอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นใบเหล็กนะครับสามแฉกของเรากับเจ้าตัวใหญ่ดูครับว่าจะ ตัดได้ดีขนาดไหน ครับผมหลังจากที่เราเปลี่ยนมาเป็นใบเหล็กนะครับระยะการตัดก็ประมาณเมตร1เมตรคูณ3เมตรนะครับก็ประมาณ1นาที27วินะครับที่ใช้เวลาในการตัดเพราะว่าหญ้าก็สูงจากที่เปลี่ยนเป็นใบเหล็กมาก็โอเคดีกว่ากระปุกเพราะว่าตัวนี้เหมาะสำหรับงานตัดหญ้าสูงถ้าเราเปลี่ยนใบเปลี่ยนอะไรตามสเปคที่เราตัดก็ตัดง่ายถือว่าโอเคครับครับเดี๋ยวเราไปลองทดสอบไอ้เจ้าตัวเล็กอีกตัวนะครับตัว20โวลต์เรา ครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็มาปิดจบแล้วนะครับสำหรับการตัดหญ้าต่ำหญ้าสูงแล้วก็คุณภาพเป็นแบบไหนนะครับก็สามารถตัดได้เหมือนกันครับแต่ตัวนี้ก็ใช้เวลาไป2นาทีก็จะไม่เหมาะสมเท่าไหร่ครับก็คือแนะนำให้ตัดหญ้าเล็กดีกว่าหญ้าสนามดีกว่าครับเพราะว่ามันจะได้เบามอเตอร์ด้วยเพราะว่ารอบตัวนี้มันก็ไอตัวไม่เท่าตัวใหญ่นะครับรอบตัวนี้จะได้รอบเดียวแต่ตัวใหญ่มันได้2รอบสำหรับเจ้าตัว 40 โวลต์ของเรานะครับตัวนี้กำลังมอเตอร์ก็พอๆกับเครื่องยนต์เลยนะครับตัวนี้ไม่น้อยกว่าเครื่องยนต์เลยพอประมาณกันได้เลยครับการใช้งานก็ได้ใกล้เคียงกันเรื่องน้ำหนักตัวนี้ก็เบาครับเบากว่าน้ำมันแน่นอนครับตัวนี้การพกพาสะดวกใช้งานง่ายครับผมไม่ต้องมารอเติมน้ำมันเติมอะไรเสียบแบตปุ๊บใช้งานได้เลยครับพร้อมใช้งานครับผมเป็นไงครับสำหรับเจ้า2ตัวนี้ 40 โวลต์กับ 20 โวลต์นะครับเห็นกันแล้วนะครับว่าเหมาะกับงานแบบไหน 40 โวลต์เหมาะกับงานแบบไหน 20 โวลต์เหมาะกับงานแบบไหนนะครับอย่างที่เราทดสอบเกี่ยวกับการเหมาะสมตัวนี้ก็จะเป็นงานสวนหน้าบ้านตัวนี้ก็จะเป็นงานแบบทั่วไปหญ้าสูงหน่อยราคาตัวเล็กนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 1,750 บาทนะครับส่วนเจ้าตัวใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณ 5,250 บาทลูกค้าสนใจใช้งานแบบไหนประมาณไหนนะครับตัวเล็กตัวใหญ่ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยครับผม